แม่กิ่งพามาดูรุ่นจิ๋วบุกสวนหย่อมค่ะ รุ่นจิ๋วบุกสวนหย่อม ทองจันทร์ ทองมั่น ทองจันทร์ น่าจะออกมาแค่ทองจันทร์กับทองหยดค่ะ ดูดูหาง ข้างหลังชนกันกับบองโก้ เด็กๆก็เข้ากันได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร สงสัยวันหลังแม่กิ่งต้องเอาบองโก้กับมองไปเล่นในบ้านบ้างแล้วค่ะ แต่ตอนนี้น้องกำลังคุ้นเคยกับสวนหย่อมให้น้องอยู่ที่สวนหย่อมก่อน อยากออกมานั่งคุยกันน่ะลูก อ๋อ พวกหนูอยากนั่งคุยกัน พี่ทองแท้ดูน้อง อยากทักทายกันใช่ไหมลูก ทองจันทร์ทักทายพี่เขาใช่ไหม ทักทายกันดีๆนะลูกนะ โอ้ตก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  ตกตกตก อ่า อ่ะปีนขึ้นปีนขึ้นแล้ว เออ ทองจันทร์อย่าเก่งนักสิลูก ฮะ เนี่ยค่ะเด็กๆ รุ่นใหญ่ นอนให้กำลังใจน้องๆเล่นกัน พี่ทองก้อนทองหยิบทองหยอดของเราก็โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ สูง น้องจะสูงมากตอนนี้ สงสัยจะเล่นเหนื่อยเพลีย พออิ่มแล้วก็ชักเริ่มง่วง แล้วมองไปไหนอะลูก ฮะ มองไปไหน มองไปไหน มองไม่รู้ไปไหนค่ะ อ๋อ นอนอยู่ข้างในค่ะ นอนเล่นอยู่ข้างใน เรามาดูรุ่นใหญ่กินปลาหมึกเส้นกันค่ะ ทองเอก กินไม่ลุกเลยนะลูก ฮะ ทองเอกนอนกินไม่ลุกเลยค่ะ ส่วนน้องๆ สำรวจ ทองทองกินทุกอย่าง ใช่ไหมลูก โอ้ ค่ะเด็กๆ เวลารวมตัวกัน ใส่ท่าทองสุกนอนกิน <laughs>